สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ทั่วโลก วันนี้เรามาฟังกันนะคะว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยที่ย้ายองค์ปู่ปริกิตไปที่จำปาดงก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกฎขึ้นมาแล้วตอนนี้นะคะ ก่อนเราจะไปฟังกฎนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีการทำบัตรขึ้นมาด้วย ทางโน้นก็คุณป้าก็ไปขอบ้านเลขที่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้บ้านเลขที่ใหม่มาแล้วเนาะใครลุ้นโชคกันมาฟังกันเลยจ้า บ้านเลขที่ใหม่นี่ก็เป็นบ้านเลขที่ 267 นะคะ ป้าแตนตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ามันคล้ายบ้านเลขที่เก่า เพราะว่าคนเราก็จะถือว่าเลข 6 กับเลข9นะเพียงกลับหัวกับหางใช่ไหมคะ เพียงแค่สลับขึ้นบนล่างบนเท่านั้น กลับด้านก็เป็นเลข 9 กลับลงมาก็เป็นเลข 6 คุณป้าก็เลยว่าเออนะ ก็คล้ายเหมือนบ้านเลขที่เดิมนะ ถูกโฉลกกันอะไรประมาณนี้ก็ 267 นะคะ บ้านเลขที่ใหม่ก็เป็นตัวเลขที่ดีมากเลยค่ะ ใครที่ชอบลุ้นก็ลองลุ้นกันดูนะคะ สนุกสนุกนะ ก็ลุ้นกันไว้ ต่อมาค่ะนะคะ ตรงที่ใหม่ที่ลุงพลไปอยู่นี่ก็ทำถูกต้องทุกอย่างจะทำอะไรก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะ เจ้าหน้าที่ก็ใจดีค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาทำถนนให้นะคะ มาซ่อมแซมมาทำถนนที่ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อน เจ้าหน้าที่ก็เอารถมาทำให้เรียบร้อย แล้วเจ้าหน้าที่รางวัดก็มาวัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็บอกลุงกับทุกคนว่าคือทำอะไรก็วัดออกจากตรงเนี้ยไปหาถนนเนี่ยก็ประมาณ 15 เมตรค่ะ เผื่อไว้เพราะว่าเขาจะขยายถนนนั่นเองค่ะ ก็ดีค่ะท่านมาบอกแล้วก็ทำเผื่อไว้จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนทีหลัง ไม่ใช่ทำแล้วก็มาบอกขยับทีละนิดทีละหน่อยมันทำแล้วมันก็รื้อยากนะคะ ท่านบอกเผื่อไว้เยอะๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้ไม่ต้องรื้อใหม่ เพราะว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่เจริญนะคะ เพราะว่าจะทำถนนแบบเลนใหญ่ขยายเลนใหญ่นั่นเองค่ะ ก็ดีนะจำปาดงก็จะคึกคักนะคะ ต่อมาค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ว่ากฎห้ามคืออะไรบ้างนะคะ กฎห้ามที่ YouTube ที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ ที่นั่นหรือว่าอนาคตก็จะต้องทำร้านค้าขายคึกคักขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย กฎห้ามก็คือห้ามขายสุราของมึนเมานะคะ บุหรี่นี่ดูดได้นะคะ ดูดได้เนาะไม่ห้าม ห้ามดื่มสุรานะคะนี่อ่ะดีมากๆ ตั้งกฎแบบนี้เลยค่ะ คุณป้าเด็ดขาดไปเลยทำตามกฎตามระเบียบนะคะ อยากอยู่ร่วมกัน ข้อต่อมาค่ะ youtuber ที่ถ่ายทำชีวิตลุงพล youtuber ที่ถ่ายทำชีวิตลุงพลก็จะมีบัตร3สี ก็คือมีสีพนักงานชั่วคราวก็เหมือนมาเที่ยวมาชั่วคราวก็มาแลกบัตรแล้วก็ไปถ่ายทำตอนกลับก็คือคืนบัตรนั่นเองค่ะ youtuber ที่อยู่ประจำค่ะนะคะก็อีกสีหนึ่งแต่คุณป้าไม่แจกแจงนะว่าสีไหนคืออะไรนะคะเนาะแล้วก็ youtuber ที่มาแบบเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะรู้แต่ว่ามี3สีนะคะ3สีเนาะก็เดี๋ยวก็รอฟังอีกทีหนึ่งว่า ประจำได้สีอะไรชั่วคราวสีอะไรเสาร์อาทิตย์สีอะไรนะคะเนาะก็คุณป้าก็บอกว่าการมาอยู่ร่วมกันนะคะก็ถ่ายทำชีวิตลุงเนี่ยก็เหมือนเราทำงานโรงงานตอนแรกก็เป็นพนักงานชั่วคราวก่อนถ้าอยู่แล้วนะคะทำงานดีโรงงานเนาะท่านถึงจะบรรจุให้เป็นพนักงานประจำนั่นเองค่ะ หรือถ้าอยู่แล้วนะคะทำดีตลอดก็เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้างานใช่ไหมคะนะบัตร3สีก็ไม่รู้ว่า อีกสีหนึ่งเนี่ยให้หัวหน้างานหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะคะก็พ่อคุณป้ายังไม่ได้แจกแจงว่าสีอะไรหมายถึงอะไรแต่รู้แต่ว่าสีชมพูเนี่ยเป็นสีของ ป้าแตนค่ะให้ลุงพลสีของหัวใจป้าแตนนั่นเองถ่ายทำชีวิตลุงพลเนาะป้าแตนก็ต้องใช้สีชมพู ประมาณนั้นนี่ค่ะนะคะก็ปฏิบัติตามกฎนะคะแล้วทีนี้กฎต่อมาค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะการที่จะมาไหว้องค์ปู่ปริกิตคุณต้องใช้อะไรไหว้นะคะกฎข้อห้ามเลยห้ามไหว้สัตว์ใหญ่นั่นเองค่ะของ คาวนะคะเนาะก็คือได้แค่ไข่ค่ะไข่นี่ได้นะคะแต่หมูเป็ดไก่สัตว์ต่างๆห้ามมาไหว้นะคะก็ไหว้ผลหมากรากไม้ของหวานนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ไข่ดีที่สุดแล้วค่ะซึ่งหลายคนบอกว่าที่มาพูดนะว่าลุงไม่ได้ถือศีลไม่จริงนะคะเพราะว่าอันนี้นางแอบได้ฟังนะคะจากคุณตาที่อยู่กับชีวิตลุงพลป้าแตนวันนั้นคุณตาซื้อเนื้อมาค่ะจะมาลาบนะคะ ก็ลุงนะคะก็บอกว่าไม่ต้องไม่เอาเข้ามานะเพราะลุง ลุงไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่เห็นไหมคะลุงไม่ทานนะคะ ลุงถือศีลอยู่นะคะ ก็ตาถามนางเรื่องของเรื่องน่ะตาบอกว่าคุณนางได้บอกป้าแตนลุงพลไหมว่าห้าม ทานเนื้อสัตว์ใหญ่นางก็เลยบอกว่าก็เวลาทำนายดวงลุงป้าก็บอกไปค่ะเพราะว่าการทำนายดวงของนางก็คือตามตำราไม่ใช่ร่างทรงนะ ไม่ใช่ทรงเจ้าเข้าทรง นางก็ดูไปตามตำราแล้วก็ตามที่เรียนมาจริงแล้วก็ไม่มีการแบบว่า มาแบบว่าเธอต้องจ่ายค่าโน้นค่านี้ฉันจะไปสะเดาะเคราะห์ให้นี่ไม่มีหนูมาเพื่อบอกและช่วยทางแนะแนวทางว่าคนเราเกิดมาเนี่ยทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองแล้วถ้าอยากช่วงเราชีวิตเราเจอแต่เรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยก็ถือศีลได้ก็ถือก็ละเลิกการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็เลิกทานเนื้อสัตว์ใหญ่ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะลุงป้าก็คงได้ยินอันนี้ด้วยแล้วก็น่าจะมีนะเนาะคุณตาถามนางก็เคยพูดไปนางก็เคยบอกในไลฟ์อยู่เหมือนกันบอกในไลฟ์คุณป้าว่าทำยังไงได้ก็ทำถือศีลทำความดีอะไรอภัยได้ก็อภัยก็บอกหมดนั่นแหละค่ะแต่ก็บอกในสิ่งที่ดีอย่างนี้เนาะข้อต่อมานะคะกฎข้อห้ามอีกนะ ห้ามมีร่างทรงนั่นเองค่ะเจ้าเข้าทรงร่างทรงอะไรอย่างนี้นะคะห้ามมีนี่ถูกต้องเลยค่ะนะคะเนาะถูกแล้วค่ะเพราะว่าจะมีแอบแฝงมาหลายแบบนะคะยิ่งเราปล่อย
ยิ่งเราปล่อยก็จะเหมือนที่อยู่กกอกนะคะไม่รู้ร่างทรงไหนต่อร่างทรงไหนมาบ้างหลับหูหลับตาพูดไปทั่วก็อันนี้มันก็ระมัดระวังไว้ก็ดีเหมือนกันกฎที่ป้าทำขึ้นมาเนี่ยเป็นกฎที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่านางฟังแล้วมันก็โอเคถูกต้อง แล้วก็ป้าลุงต้องทำทุกอย่างนั่นเองค่ะให้รอบคอบเขาจะได้อยู่แบบ อยู่ร่วมกันนะคะก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะคะเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ FC จ้าแล้วก็ถ้าใครนะคะเปิดรับบริจาคนะคะอันนี้ลุงป้าก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วเนาะก็ประกาศแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วถ้าใครต้องการสนับสนุนลุงพลป้าแตนนะคะให้สั่งซื้อ TP Skin Official ได้เลยนะคะ
TP Skin Official FC หลากหลายท่านสั่งมาใช้แล้วบอกใช้ดีมากเลยนะโปรถูกมากเลยอย่างเช่นนี้ค่ะดูได้เลยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นลดอย่างเซรั่มเนี่ย2ขวดปกติ 3,970 ก็เหลือ 2,400 โอ้โหถูกนะคะอันนี้อย่างเซรั่มเนี่ย2ขวดปกติ 2,580 ลดเหลือ 1,600 บาทเท่านั้นนะคะนี่ค่ะ CF ไปได้เลยนะคะเนาะก็ถ้าในนามช่องนางนะคะนางก็ไม่เอาค่าคอมมิชชั่นใดๆนะคะยกให้ลุงพลป้าแตนเนาะก็ไป CF ได้เลยนะคะตามเบอร์โทรนี้แล้วก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ TP Skin Official หรือไปสั่งได้ที่ลุงพลป้าแตน Family มนโอมกันได้นะคะอีกค่ะโปรหนึ่งนะคะที่ยังพูดไม่หมดเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเจลแล้วก็เจลล้างหน้าและเจลอาบน้ำเนี่ยจริงๆนะคะ4ขวดเลยนะคะราคาเพียง 1,000 บาทโอ้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะใช้แล้วรับรองไม่ผิดหวังนะคะ FC จากผลิตภัณฑ์ของ TP Skin Official ก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำๆรวยๆนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ